สวัสดีครับป้อ วันนี้ปะกั๋นแหมสนามนึ่งแล้วเนาะ
วันนี้ปะกั๋นแหมแล้ว
คราวแล้วได้ตีหรือยังอ๋อ
มาแล้ว บ่ติดครับ
บ่ติดเนาะ
เออ เอามาฮ่วม ม่วนเอาม่วนนะ
ครับ
คนมันหุมเนาะ
คนมันหุมเนาะ ต้องขอบคุณป้อด้วยกาตี้เผยแพร่เนาะ
คนมันหุมเดียว
คนมันหุม วันนี้ป้อมากี่แก่น
วันนี้เอามาห้าแก่น
มาห้าแก่นนะ ทางนี้ได้ไปหลายตี้แล้วเนาะ ป้ามุ้ย
ป้ามุ้ย ก็เดี๋ยววันที่ 20 นี่ไปอะ ป้ามุ้ยครับ
ป้ามุ้ยละหมื่นสารตวยเนาะ ครับ ปี๋นี้รู้สึกมีก๋านแข่งขันสนามกลองแอวนักขึ้นละ ยินดีครับ
โอ้ วันนี้นักเนอะ
ปี๋นี้นักเนาะ
ปี๋นี้นัก
ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ
วันนี้นัก
ครับ
ได้ละอ่อนนั่นนะ ได้ละอ่อนนี่มันหุมๆ นะ
ครับ
มันมาตวยเตี้ย แต่ก่อนนี้เอามาตวยกะ
ครับ
เอามาตวยมันม่วนดี
ม่วนเนาะ ดีแล้วครับ ขอบคุณป้อนักๆ ตวยเนอะ
ครับผม
สวัสดีครับป้อครับ ครับ เอ๊ะ วันนี้เอามากี่แก่น
วันนี้มา
วันนี้ห้า <laughs> แก่นกั๋นนะ
ห้าแก่น
นี่มา แค่เดียววันนี้ฮู้เรื่องเนาะ จะหมดจะจมครับ ตอนนี้คือการทดสอบปรับระดับเสียง ใส่จ่าเข้าไปแล้วมีการฟังว่า เอ๊ะ เสียงมันจะได้ตี้หรือยังเนี่ยเนาะ อยู่ในระดับกั๋นยัง ถ้าบ่ใส่จ่าไม่ดังปังปังปังเนี่ยนะ ถ้าใส่จ่าไปดังแน่นนุ่มนวลและปรับระดับ นี่คือบรรยากาศของสนามวัดบ้านมอญ งานปอยหลวงวัดบ้านมอญ ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เปิ้นมีก๋านแข่งขันก๋องแอวเสียงกลางกั๋นเน่อ ต๋อนบ่ายต๋อนแลงวันนี้นะ มาแอ่วกั๋นตันอยู่นะครับ อันนี้เปิ้นจะหื้อก๋องแต่ละแก่นขึ้นไปแข่งบนเวทีเลย ครับ สวัสดีครับป๋า วันนี้ระดับป้อครูมาเองเลยกะนี่ อันนี้ระดับป้อครูมาเองเลยกะ <laughs> วันนี้เอามากี่แก่นครับ
10 กว่าแก่นเนาะ
10 กว่าแก่น เอามาซ่อนไว้ตังหลังเลยเนาะ เปิ้นถึงซ่อนไว้ตังหลังเลยนะครับ โอ้ ระดับป้อครูของเมืองเจียงใหม่มาตี๋ก๋องเลยวันนี้นะ <laughs> แชมป์วัดพระสิงห์
ผมนั่นเพิ่นกำลังมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มากี่ก่อนกี่แก่น
โอ้หลายแกนครับชุดเดียวกันหมดครับนี่
ชุดเดียวกันหมดเนี่ยนะ
ครับ
ว่าชุดนี้มันมาอยู่ตั้งหลังกันเนี่ยบอก โอ้แล้วมืออาชีพระดับปกครู ระดับอาจารย์มาตีมาแข่งกันนะโอ้ยเอาแต่ว่าเลยเนาะ
หัวหน้าคณะเอ๊ะ
<laughs> ปั่นกองแกนอื่นบ้างเนอะ
<laughs> อันนี้หัวหน้าคณะครับ
ครับมา
หัวหน้าคณะเอ๊ะ
สวัสดีครับหัวหน้าคณะ
ครับ ครับ
วันนี้ตึงบ่ปั่นไผเล็กฮะ
<laughs> มาร่วมกันครับ
เอาห่วมมาได้เนาะ
ครับ
วันนี้มาจัดการแข่งขันกันหรือว่า
มาร่วมเปิ้
ห่วมเปิ้นมาได้เนาะ
นขอความร่วมมือไป
ครับ อันนี้ระดับป่ออาจารย์ประครูเขามาแข่งเองนี่มันตึงเด็ดของเนอ
มันเด็ดหลายวัดครับเด็ดหลายตำราครับ
สนามนี่นะ ตาตำรา
ครับ เจอกันบนสนาม
ครับ ช่วงนี้ก็จะได้ไปหลายสนามอยู่เนาะ
<laughs> ครับช่วงนี้ก็พอมีอยู่ครับ
ครับ
ตามฤดูกาลนะครับ
ตามฤดูกาลแต่ปีนี้รู้สึกจะมีการแข่งขันกองแอวหนักขึ้น
ครับ ครับ ครับเพราะว่าก่อตั้งสนับสนุนให้ความสำคัญกันขึ้นนะครับ
ครับ
มันถ้าบ่อนุรักษ์ไว้มันก็จะสูญหายไป
แม่นเนาะ
มันก็ต้องอย่างเอี้ยกะเปิ้นก็บ่มีความรู้เปิ้นก็สนใจเปิ้นก็ ต้องสนับสนุนเปิ้นครับบอกต่อปากต่อปากกันไปกะ
ครับ
เปิ้นช่วยเปิ้นจัด
ผมขออนุญาตถามเป็นความรู้
ครับ
กองแอวนี่ปกติในปัจจุบันมันมีกี่เสียง
มันมีแต่ก่อนนี้เปิ้นมี3เสียงนะครับมีเสียงน้อยเสียงกลางเสียงใหญ่แข่งที่วัดพระสิงห์นะ
ครับ
แล้วบัดเดี๋ยวนี้เสียงน้อยมันค่อยนิยมละเสียงใหญ่ก็บ่ค่อยมีละ
ครับ
มันเพราะว่ามันเสียงใหญ่มันเดินทางลำบากมันใหญ่มันหนัก
หนักเนาะ
ผมพอเล่นส่วนใหญ่จะเล่นเสียงกลางนะครับ
อ๋อ
แต่เสียงใหญ่ก็จะมีสนามที่จะลองมาแข่งวันที่20วันพรุ่งนี้ที่วัดฟ้ามุยครับ
วัดฟ้ามุยนะครับเสียงใหญ่
จะมี เสียงใหญ่มี2เสียงมีเสียงกลางกับเสียงใหญ่นะครับ
มันต่างกับเสียงกลางอย่างอีอย่างใดครับ
โหมันใหญ่ยาวมันอยู่ที่ขนาดเสียงครับมันจะใหญ่กว่านี้แถม
ขนาดของหน้ากล่องก็ใหญ่กว่านี่
ครับหน้ากลองก็ใหญ่เสียงก็ใหญ่แล้ว
ยาวกว่านี่แหม
ยาวกว่านี้แถม
แล้วก็ใหญ่มันใกล้เคียงกับกล่องใหญ่ของลำปูนก็
คนละอย่างครับ
คนละอย่างกันเนาะ
กลองลำพูนนี่เพิ่นจะเล่นเสียงดังแฮงของเฮานี่จะเล่นเสียงยาว
ยาว
ยาวดังยาวเสียงเพราะครับเขาจะเล่นเสียงเพราะเรามาเล่นเสียงรุนแรงอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับ
ครับ มันจะเป็น
เพราะว่าปกติกล่องแอลนี่เอาไว้ประกอบการแสดง
แม่นครับ มันจะเชื่องช้าเสียงยาวเสียงเย็นนะครับ
เชื่องช้าเนาะ ครับ
ของเขาเลยแข่งเป็นประมาณว่าเสียงยาวไข่ยาวไข่เสียงเพราะอะไรกันก็
ยาวนี่ก็คือตุ้ม
แม่นครับ
เนี่ยเนาะ
คนได้ยาวคนนั้นได้เก่ง
ป้อย
<laughs> ครับเสียงป้อยเสียงม่วนนะกะเสียงที่ม่วน
เสียง ม่วนนี่เนาะเสียงก้องนี่เด้อเนาะ
ครับครับ คนใดเสียงปลายตุ้ม
อ๋อ
ม่วน
ครับ
คนนั้นก็ได้รางวัลนะครับถ้าสั้นๆก็บ่ได้ถ้าละปูนนี่เพิ่นจะแข่งไปเสียงแห้งจูดจูดใส่กันครับเพิ่นจะเน้นแข็งแรง
อ๋อ ครับ
ของเฮานี่จะเน้น คลาสสิกเชื่องช้าหน่อยยาวๆ
เชื่องช้าเนาะ ประกอบกับปีครับคะแนนเนาะ
<laughs> ครับครับนั่นแหละ
กองตะลดปดแหมีแต่เนาะ
ครับรถปด
อ๋
มันเป เป็นแหมสไตล์ของบ้านเฮานี่จะจ้าจ้าคลาสสิกคลาสสิก
ครับ จะอี้กะม่วนเนาะ
<laughs> ไปแหมยังครับไปแหมยังบ่เหมือนของเปิ้นเปิ้นก็ไปแหมยังเปิ้นก็ม่วนปอเปิ้น
ไปม่วนนะ ครับ ครับ
<laughs>
โอ้อันนี้ก็ต้องซื้อใจจาในการควบคุมเสียงให้
ครับแม่น
ดีๆแต่เนาะครับ
ครับ อันนี้อยู่ที่คน control นะกะ
ครับ
กลองแท้ก็จะเหมือนกันหมดนะครับมันจะชิงการใช้เสียงการติดเสียงการหาเสียงนะครับ
ครับ
มันก็จะ
ครับ
ตำนักของแต่ละที่ก็คนละสูตรคนละตำราเนี่ยกะ
ครับ
ดูการติดดูการใช้เสียงอย่างไรที่จะเพาะอะไรกันเนี่ยกะ
ครับ
ครับครับ ประมาณเนี้ย
อ๋อประมาณนี้เนาะ
ครับ
วันนี้นี่หุ้นเรื่องเนาะ
วันนี้หูเรื่อง
<laughs> แต่ต้องยอมเนอะวันนี้ทีม พ่อครูบาอาจารย์มาแข่งกันหลายเนอะวันนี้นะ
ครับ สนามใหญ่พอสมควรเนี่ยได้กินข่าวว่า40กว่าใบแล้วครับ
<laughs> ครับ ตอนนี้นะ
ครับ40กว่าแกนละ
โอ้ม่วนๆกันเนาะครับผม
ครับครับ ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับผม
อ้าว อ้าวอ้าว
พอครับ
ครับ
กองแกนนี่เป็นกองที่เขียนใหม่
อันนี้เขียนใหม่
ไม่ก็
อันนี้เขียนใหม่ไม้ฮอกกานี
ไม่ฮอกกานี
ที่เปิ้นเอาแปลงกีตาร์เนาะฝรั่งเขาเอาแปลงกีตาร์ทีนี้เราก็
ครับ ครับ
ลองดู
ครับ
มันก็เสียงมันก็ไปใจได้เหมือนกันเนอะ
อ๋อใช้ได้อยู่นะ
ใจได้อยู่ มันก็ม่วนอยู่เนอะ
ครับ
หน้า13 สูงเมตร60
อ๋อ อันนี้จะหน้ากว้างขึ้น
อันนี้มันเป็นเสียงกลางเนาะ
เสียงกลางครับ
ถ้าเสียงใหญ่นี่มันจะหน้า14 15ขึ้นไปอ่ะ
ถ้าหน้าเสียงใหญ่นี่14 15ขึ้นไปถ้าเสียงกลางนี่ตั้งแต่
14 15อยู่ประมาณ12กึ่ง
12กึ่ง
12กึ่ง13 สูงประมาณเมตร60ได้นะ
ครับ ครับ
ถ้าเสียงใหญ่นี่ก็เก็บจะ2 เมตรอ่ะ
อ๋อ
เสียงใหญ่เนี่ยนะ
ครับ อันนี้เพื่อความสะดวกเนี่ยต้องใช้เสียงกลางเนาะครับ
แล้วแต่เปิ้ลนะฮะ
ครับ
แต่บางวัดเปิ้ลก็ชอบเสียงใหญ่
ครับ
แต่บางวัดเปิ้ลก็ชอบเสียงกลางเนี่ย
แล้วเสียงระดับเสียงมันเต้ากันก็ป่ะ
ระดับเสียงนี่หมายความว่ากลองเจนี่มันดีอยู่ตลอดเลยนะ
ครับ
ถ้าเจ้าของมันจับจุดบ่ถูกก็มีสิทธิ์ตกเหมือนกัน
อ๋อ
มันยิ่งมันหน้าฮ้อนนี่มันนะหนังเข่งหนังบางต้องจับจุดให้ได้
ครับ
มัน หนังหนาแล้วไปก็บ่ดีอันนี้เปิ้นถ้าว่าอันนี้เปิ้นเอาไปแต่ฝึกละอ่อนกว่าหรอเข่งลำไปก็บ่ดี
ครับ
ยานลำไปก็บ่ดีนะเปิ้นเอาไว้กลางๆเนี่ย
อ๋อ กลางๆนี่นะ
เสียงกลางๆเนี่ย
อ๋อครับ
เข่งยานนี่มันมีส่วนเหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าหน้าฮ้อนนี่มันซ้ำฮ้ายโอ้โหต้องจับจุดถึงมันได้
หน้าฮ้อนนี่มันฮ้อนด้วย
มันฮ้อนเลย
มันทำมือเสียงนี่อันนี้ได้เลยเนาะ
เดินไปเอาหน้าต้อแดดสัก10 เมตรเนี่ยก็เสียงไปละ
ไปเลยเนาะเปลี่ยนเลย
ไปแล้วก็พยายามก็จับจุดมันได้เหรอ
อ๋อ อย่างเป่านี่ก็ใช้สูตรเหมือนเดิมมีปอนี่เนาะตี
ใช้สูตรเหมือนเดิมก็พลิกแพลงมาเรื่อยๆอยู่ได้
ครับ แล้วป่อไปเขียนกล่องที่ไหนนี่
อันนี้เขียนคนเดียวครับ
เขียนคนเดียวเลยใช้เครื่องมืออุปกรณ์คนเดียว
ทางเขียนคนเดียว อุปกรณ์คนเดียวหมด
ใช้เวลาเหมือนกันนี่กล่องแกนนี่
สอง แกนนี่ประมาณสัก7 วัน
7 วัน
สองคนพ่อลูกนะ
ครับ <laughs>
<laughs>
แล้วปัจจุบันนี้ปอฮับเขียนกล่องอยู่เนาะ
เขาทำนะวัดวาอารามที่เปิดมาขอแปลงแต่ก็ต้องไม้ที่มันถูกกฎหมายนะ
ต้องไปหาปอที่ไหนครับ
แต่ อยู่ที่ ลังกาฟ้าห้าม
วัดลังกา
วัดลังกาฟ้าห้าม
ครับ
อำเภอเมืองนะ
ครับ ไปหาป่อหันใด
ไปหาติดต่อได้เลยบางทีก็ไปต่างถิ่นบ้าง
ครับ เบอร์โทรศัพท์เปิดป่อเหรอ
0861921287 ครับ
ครับ
แล้วอันเวลาตุ๊เจ้าต่างจังหวัด ก็ไป
ครับ ก็ไปอยู่เนาะ
อยู่ครับไปแล้วก็ไปเมืองน่าน อยู่ได้เดือนกึ่ง
อ๋อ ครับ
เมืองฝางอยู่ได้10 กว่าวันครับ
อยู่
อ๋อ นี่ล่ะ
ครับ
อ๋อ
เอาละครับจะมาจะจุมขอบคุณพ่อครับ
ครับผม ครับผม จะดีล่ะ นะเที่ยวหนังบ้านมาวันนั้นนะ
อันนี้หนังหุ้มไม้กะ ช่วงนี้ก็จะมีสลา จะปรับหน้ากองกันอยู่นะครับ เพื่อจะให้ได้เสียงก่อนจะขึ้นเวทีแข่งประกวดกัน มีการปรับเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้เสียงได้ตีได้ตัง อันนี้กล่องหน้าวัดแต้ๆเลยครับ <laughs> ครับนี่100
100 กว่าปีเนี่ย
กว่าปีแล้วเนาะ
โอ้สมัยพวกไป200แล้ว
โอ้โหพอลักษณะของกล่องก็หู้เลยเนาะ
ของไม่กลางเลย แต่มีราคารุ่นเนี่ยไฟไหม้ไปหมดแล้ว
ปอรุ่นนี้มันกล่อง100 กว่าปีแล้วเนาะ
โอ้ไป200แล้วกันนะ
ครับ
สมัยครูบาเนี่ย
ครับ
มาปรัชญา
โอ
ครู้บาแล้วดอก
พอเนื้อไม้มันถึงเก่ากึกเกขนาดเลยเนาะ <laughs> เอาละลูกกวนละ ตุปีเอาแต่ๆเลยเนอะ ตุปีวันนี้ส่งเข้าประกวดกี่แกน
สี่แกนครับผม
สี่แกนเนาะ <laughs> คุณเพราะว่า ภูมิปัญญาที่ครูบามอบให้นี่เอามาใจวันนี้เลยเนาะ แต่ได้วันนี้ครูบาบอกมาเนาะ <laughs> กล่องจุ่มนี่ กล่องแกนหมู่นี่จะเป๋นของวัดเกาะก๋างนะครับ วันนี้กรรมการกี่คนครับ
สองคนครับ
สองคนเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้ วันนี้เหมือนเดิม หลักเกณฑ์เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
<laughs> เปิ้นนึกมากั๋นด้วยสองคนเนี่ยเหรอ แล้วสนามหน้าไปก่อครับ
ไปครับ
ไปนะ ฟ้ามุ่ยนะ
ครับ ฟ้ามุ่ย
ครับ
เหมือนจะวันตี้ 20
วันตี้ 20 แล้ววัดหมื่นสารแล้วครับ
วัดไหนวะ
วัดหมื่นสาร
ครับ
หมื่นสารนี่ก็ได้ข่าวอยู่ แต่ยังบ่ถึงเตื้อ
แต่บ่ได้ไปเนาะ <laughs> แต่ยังบ่ถึงเตื้อเนาะครับผม ครับผม เอาละครับ ครับ เดี๋ยวรอสักกำ ครับ อยู่จุดตี้ได้อยู่ตั๊นนี่ฟังนะครับ หรือว่าตั๊นใดนี่
อยู่ข้างบนครับ
อ๋อ ครับ อยู่ตังบนเลย ได้ยินเสียงชัดเจนดีเนาะ
น่าจะได้ยินอยู่ครับ
ครับ อ๋อ
ก็วันนี้ก็ยอมรับว่าเป๋นสนามตี้เฮาบ่เกยจัดกั๋น
ครับ
เพราะว่ากลองจะต้องขึ้นเวที
เออเนาะ
กรรมการก็ต้องขึ้นเวที
ครับ มันนี่ขึ้นเวทีเนาะ
นะครับ อันนี้วันนี้แปลกๆ หน่อยแล้วก็จะม่วนนะครับ
ต้องลองผ่อเนาะ มันต้องลองผ่อเนาะ ปัญญาหูกรรมการถึงอยู่แล้วครับ <laughs> จ้วยกั๋นสองคนเนอะ ผมบ่เกี่ยวเนอะ
ครับผม
ขอบคุณ
ช่วยกันเพิ่มกำลังใจกันเนาะ
ครับ เพื่อกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ เจ้าถิ่นสันกำแพงครับ แก่นนี่แก่นใหม่กะ
ตอนนี้ของงานคณะธนรัฐศิลป์ศิลปตองครับ
อ๋อ
พ่อครูเอฝากมา
ปี๋นี้นี่ครูบาเปิ้นจะจัดแข่งตี๋ก๋องนั่นก่อ
บ่แน่ใจเหมือนกันครับ
ก๋องแอวนะ ก๋องอันเนี้ย
ก๋องเตะทิ้งอะ
เออ
มันมีพื้นที่แล้วเกาะกลางอะ
บ่มีแล้วกะ
บ่มีละ
บ่มีแล้วกะ
มันจะว่ามันตี แต่มันบ่มีพื้นที่
อ๋อ